สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็สิเป็นคลิปพามาเบิงคอกตั๊กแตนนะคะคอกที่สี่นะคะ กำลังเอาถุงปุ๋ยเข้าใส่วิธีการอบโดยการใส่ถุงปุ๋ยนะคะ อบนะคะ ส่วนซิปนี้น้องสมเย็บเองเนาะมันก็สิ งาน Art and Culture นะคะ งานศิลปะนะคะ แล้วก็สิระวังมดนะคะ พี่น้อง ระวังมดตัวร่อง อันนี้สมกับสิซื้อมาจากร้านเก้าบาทเนาะ อันละสิบบาทนะคะ เป็นตัวร่องถัง ถัง ตัวร่องอันกระถางต้นไม้นะคะ ส่วนซิปนี่ก็สิเมตรละ เมตรละสามสิบห้าบาทนะคะ เป็นซิปตัดนะคะ เย็บมือนะคะ เย็บเขาคอเย็บมือ นะคะ เดี๋ยวส่งสมสิพามาเบิ่งว่า อันน้องสิ ตั๊กแตนคอกนี่สิเริ่มทยอย ฟักเมื่อใดเนาะ ไปเดี๋ยวไปเฮ็ดงานก่อนนะคะท่านผู้ชม